จ้าเอ <laughs> ตื่นบ่พี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องเพื่อนเพื่อนชาวยูทูบเบอร์หรือว่าชาวไม่ยูทูบเบอร์นะคะ Bonjour tout le monde mes amis français วันนี้ mangez avec moi มาพี่น้องมา ยายศิริพรเฮ็ดอันลาบเด้อค่ะเด้อลาบเนื้อขั่วแล้วเนาะค่ะเนาะขั่วมาเฮ็ดสุกแล้วมาปรุงเป็นลาบเฮานี่แหละจ้ะลาบสุกก็ง่ายซะเนี่ยมาเด้อค่ะเด้อ ปุละปุละน่ากินบ่ <laughs> สุดยอดบ่จ้ะสุดยอดบ่มาเด้อเฮ็ดตั้งว่าบักหลายนึงอยู่ผู้เดียว มาเด้อมาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเพื่อนๆจ้ะผีผักมาเป็นสวนคือเก่าจ้ะผักเยอะแยะเลยกระถินกระถินไปเก็บมาเมื่อวานนี่เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ้ะยอดกระถินหลังจากไล่สดเมื่อวานนี่ผู้ใดเบิ่งไล่สดเนาะก็ไปเก็บยอดกระถินมาจ้ะเด้อมาเด้อค่ะเด้อยอดกระถินเด้อค่ะเด้อยอดกระถินหน้าหนาวสิเปลี่ยนสีจากหน่อยบ่เป็นอย่างกินได้คือเก่าจ้ะผักสะเดาเด้าเด้าสะเดาเด้าเด้าก็มาเด้อค่ะเด้อผักมาเป็นสวนมาค่ะโบลายยายห้างนี่ยำเพกาหรือยำลิ้นฟ้านะคะหรือจะเอาเป็นฝักก็ได้ <laughs> เป็นฝักก็มีนะจ๊ะยำไปแล้วกินไปแล้วหน่วยหนึ่งหน่วยที่สองเด้อค่ะเด้อนี่ได้มาจากปารีสเด้อค่ะเด้อบักใหญ่หนึ่งปุ่นแผ่นทอฟ้ามือนี่ล่ะ มาค่ะมาแซ่บเหมือนกันค่ะ พี่น้องจ๋าอย่าเฝ้าเบี้ยบ่เฝ้านายยายศิริพรเด้อหยุดงานเฮ็ดคลิปให้หมู่เบิ่งอย่าเฝ้าเบี้ยเฝ้านายเด้อจ้ะเด้อมาเด้อมาเด้อมาเดี๋ยวมองเชียร์เบกมัวเมสมีฟองซีกินข้าวสวยเด้อค่ะเด้อยายศิริพรกินข้าวข้าวสวยเด้อข้าวข้าวเหนียวกินแล้วอืด <laughs> ยังบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ อืมแซ่บอืมใส่บีคมแซ่บจ้ะอืมม่วนใส่รสแซ่บขัวลาบลาบขัวอาหารอีสานครับผักสะเดาได้มาจากปารีสแหละ ลวกแล้วแช่แข็งไว้จ้ะยายสิบอนกินผู้เดียว กินบ่ทันอยู่ผู้เดียวกินบ่ทันจ้ะครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแฮง แล้วนี่กับนี้ มาแซ่บเหมือนกัน ไทยบงมีถ้ามีฟองเซ จักที่มีผู้ใดเบิ้งบ่โบ บอกไปสละ วันนี้มองเชียร์เบกมัวคือจินไตอีสานนะ ถ้าสิปะไตสิอีสาน กาดฝรั่ง เอาครัวมาจากปารีส กินเมื่อทันเลยที่ห้องไปแล้ว ครับ กินข้าวแล้วเสร็จไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เวียกมีเท่านั้น ยำหนึ่งฝาก แล้วจับพี่น้อง ลองเห็ดเบิ่งเด้อ จับ พริกข้าวคั่ว หนาว น้ำปลา ยังไง อืม จับ อยากเห็นอ่อน หมักกระเทียมฝรั่ง หน้าหนาวมันสิเปลี่ยนสีเด้อจ้ะเด้อ สิเปลี่ยนสีแดงๆหน่อย แต่ก็อ่อนโลกหยำยางอยู่เอาบ่ได้ นี่นี่หัว บ่กล้าปีนเข้าไปย่านเขาจับ อืมเจ้า สวยแล้ว ยายศิริพรบ่ได้เฮ็ดลาบดิบเด้อจ้ะได้เฮ็ดลาบสุกมื้อนี้ กินแต่ลาบดิบหลาย ย่านเป็นขี้กระตึก แซ่บ แซ่บแฮง อืม กระเดา คุณใจ แค่นี้ อยู่ผู้เดียวพี่น้องเออมากินเป็นหมู่เลยเด้อ คนโสด น้ำป้อม ซื้อตลาดนัดกินน้ำกันบ่ทัน พูดเดี๋ยวกินบ่ทัน อืม ครับ นกโปสามก่อนว่าไม่น่าคือ ยายศิริพรเก็บไปปารีส ตอนไปปารีส ปลูกใหม่อีก กินกับหอยนางรมแซ่บ แซ่บบ่มีนะคือ อิ่ม อ่ะเนาะ อิ่มแล้วพี่น้องจ๋าเพื่อนๆจ๋า ไหนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อ ละ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ากะ คันผู้ใดเบิ่งบ่จบก็เบิ่งจาก สี่สามห้านาทีก็ได้เด้อค่ะเด้อ เด้อบ่ได้ว่ากัน นะ นั่นล่ะเบิ่งกันสี่สามห้านาทีก็ได้เด้อค่ะเด้อคันผู้ใดเบิ่งบ่จบก็ได้นะ เบิ่งให้พอเป็นพิธีรีตองเนี่ย บอกเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปช็อตให้น่ะ มันบ่สมควรกะบ่ต้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อเป็นแค่คลิปแถมนะคะคลิปช็อตนะคะกะเบิ่งอันคลิปยาวแน่ค่ะอย่ามาเบิ่งแต่คลิปช็อตเปิดนี้หลายเด้อยายศิริพรไปบ้านผู้ใดกะ ไปเบิ่งคลิปยาวให้จ้ะบ่แม่นว่าเบิ่งคลิปช็อตให้ ก็เปิดนี้เนาะค่ะเนาะมันบ่สมควรเด้อค่ะเด้อ ยายศิริพรไปเบิ่งคลิปยาวให้ก็อย่าเบิ่งแต่คลิปช็อตให้หลาย ฝากเนี่ยเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดเบิ่งคลิปช็อตยายศิริพรสิบ่ไปเยี่ยมเด้อค่ะเด้อนะ คลิปช็อตมันแป้เป็นแค่คลิปแถมนะคะเพื่อนๆค่ะ อืมบ่จำเป็นก็ต้องไปเบิ่งดอกคลิปช็อตเด้อค่ะเด้อ อืมบ่แม่นว่าเบิ่งคลิปช็อตเปิดนี้โลดบ่แม่นแนวเบิ่งคลิปยาวให้แน่อืมคันอยากเบิ่งคลิปช็อตก็ค่อยตืมเห็นบ่ รับทราบนะคะ คลิปช็อตยายศิริพรจะไม่กลับไปเยี่ยมนะคะ นะ เพราะว่ายายศิริพรเบิ่งคลิปยาวให้เบิ่งคลิปช็อตมันบ่สมควรนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมจนจบนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่า รักน้อยๆขอให้นานๆ สู้ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ พี่น้องจ๋าเพื่อนๆจ๋า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ เลิฟทุกคนนะคะเพื่อนๆนะคะ เข้าใจกันนะคะ ไม่ใช่อยากให้เขาไปดูคลิปยาวตัวเอง แล้วตัวเองมาดูคลิปเขาคลิปสั้นมันไม่สมควรนะคะ ฝากไว้ด้วย ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย